สวัสดีตอนเช้าสายๆพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็อีกคือเก่าค่ะ มาพบพ้อกับแอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ก็เรื่องเดิมๆนะคะพี่น้องเรื่องหวยๆคนชอบหวยนะคะ พี่น้องก่อนสิฟังค่ะ ฝันดีอยู่เด้พี่น้อง ก่อนจะฟังก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วย เพื่อเพิ่นสิหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเนาะซื้อลอตเตอรี่ หาถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งเด้ ก็ขอให้ ภาวนาให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ถูกรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันนะงวดนี้เด้อ นะคะ แอดนำแนวทางมาให้ เพื่อเป็นกำลังใจก็แชร์ให้แอดนำเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเก็บไว้คนเดียว เป็นแค่แนวทางแอดก็บ่เก็บไว้ผู้เดียวเด้แอดก็อยากมา เอ่อ ให้ แนวทางพี่น้องเนาะคือเก่าค่ะ แอดก็ขอแค่อย่างเดียวก็คือแชร์ให้แอดแหน่ ดูคลิปให้จบแค่นั้นล่ะค่ะ ให้กำลังใจแอดด้วยแอดจะได้หาแนวทางมา ลงให้ก็สิมีเข้ามีหลุดแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหวยเพิ่นออกอยู่รัฐบาลเนาะ อันนี้คือแค่แนวทางที่ว่าเรา อ่าคิดพิจารณาออกมาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ของแอดก็บ่มีหยังหลายดอกก็สิมีอยู่เหมือนเดิมตัวเก่า นะคะ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะพี่น้องเพราะว่าแอดอยากได้หาหาแนวทางมาลงให้ทุกงวดคือเก่าทุกมื้อนะคะ ช่วงนี้แอดก็สิย้ำๆอยู่ที่เดิม นะคะ หวยงวดนี้ก็บ่ไปไสดอกเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก้าบ่หายไปไส เก้าสิมาคือเก่า ศูนย์ก็สิมาคือเก่าเพราะว่ามันหยัง แต่งวดไอ้หกก็มาสี่งวดเรียงกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดหกไอ้เก้านี่ก็สิต้องมาอีกนะคะ เพราะว่าหวยออกวันจันทร์นะพี่น้องเด้อ นะคะ พิจารณาเอานะคะ ฝากแชร์เพื่อนๆด้วย สายวิ่งก็จัดไปเก้าคือเก่าค่ะเก้ากับศูนย์เนาะพี่น้องสายวิ่งเก้ากับศูนย์ นะคะ เก้าหยังพี่น้องมักเก้าอะไรก็จัดไปคือเก่าค่ะศูนย์หยังพี่น้อง ชอบศูนย์อะไรก็จัดไป ส่วนตัวแอดก็ให้ไป ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อก่อนหวยอั้นพี่น้องค่ะก่อนอั้น การก่อนสิหมดเนาะไปหาซื้อไว้ เพื่อออกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าถูกก็อย่าลืมแอดเด้อ อย่าลืมแอดเด้อถ้าถูกหวยมานะคะ ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ อย่าลืมนะคะ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แอด เบิ่งคลิปให้จบ จะได้รู้ว่าแอดเว้าหยังเนาะ อ่ะ จัดไปค่ะ เก้าศูนย์ห้า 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 ย้ำๆแต่ เก้าศูนย์ห้า นะคะ อีกตัวหนึ่งกะ หกศูนย์ห้า นะคะ เพื่อหลักร้อยหันหัวมาเป็นหกก็ได้เนาะพี่น้องมันอยู่ อ่า มาได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์ห้า จัดไปเด้อหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ เป็นแค่แนวทาง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า ย้ำแต่ตัวนี้ละ เก้าศูนย์ห้า แล้วก็ หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า หาซื้อลอตเตอรี่ไว้จ้า สองหางกะ ศูนย์ห้า นะคะ เด่นเด่นที่สุดหนักๆที่สุดคือ ศูนย์ห้า เก้าห้า ล่อง ศูนย์สาม ถ้าพี่น้องล่องเด้อล่อง ศูนย์สาม จ้า จัดไป ฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ